เอ๊ะขึ้นมาละขึ้นมาเลยมา มาเขาจะร้องขึ้นมาเลยขึ้นมาเอา
อ่ะ หนูจะขึ้นเวทีอ่ะ
ขึ้นมาไปขึ้นมา มาไปที่ไหนก่อนเนาะ ตึงตึง โอ้เดี๋ยว ลงก่อนเนาะขอเต้นลงก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ยลงก่อนเนาะเวทีนี่มันสำหรับอันนักร้องนะครับอัน ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งขึ้นมาครับ ครับโอเคครับ
ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
มีนาเป็น ไม่ต้องกี่เอาแบง โอ้สนใจเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ดู
มาแล้ว
เล่นอะไรกับลูกสาวเนี่ย
มา
สนุกอยู่คนเดียวค่ะแม่แม่
มานี่ก่อน
สนุกอยู่คนเดียว
ใจจังมาเจอไม่ห่างมาจำตำตา อายุไปบอกคือลง มานี่นี่งงการนี่งงไปน้องมาได้ไงกันเอ้ยของคนเดิมนั้นปล่อยมาได้ไงกัน กับคุณ ทำอะไร ฮะ ดูเฉยค่ะดูอยู่เฉยไม่ต้องขึ้นค่ะ
ดูเฉยๆโอ้ยโอ้ยผู้ชมจะขึ้นหนาหานแล้วเด้อ
โอ้ยเสียงอยู่ใส่เสียง ใจจังมาเจอไม่ห่างมาจำตำตา มันนะอายุเอาไว้ว่าเกินตาทอง นี่โอ้ยเห็นยังไง
สิตีกัน
เนี่ยเขาอยากเต้นด้วยเนี่ย ขึ้นมาเต้นให้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเต้นด้วยตึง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  ตึงใจจังมาเจอห่างมาจำตา มันนะอายุเอาไว้ห่วยห่วย เฮ้ย โอ้สิขึ้นมาเต้นน้ำโอ้ยอีหลานสิขึ้นมาเต้นน้ำมานี่ไปมานี่ไปมา มานี่เร็วมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานี่เลยขึ้นมาเร็วมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยค่ะแขกรับเชิญครับวันนี้ กับน้องจูจะขึ้นมาร้องเพลง ปูนาใหญ่ซะไม่มีนะคะ ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เรียกว่าตีไม่ถูก ปูแต่ไม่ตั้งใจดี ปูมีนาคาเกแต่ทำไมหูจูนั้นไม่มี ขึ้นมาเลยขึ้นมาร้องเร็ว ขึ้นมาร้องอ่ะ มาเลยมา ขึ้นมาร้องเร็วโอ้ยเขาอยากโอ้ โอ้ย ตายเหอะ อย่างนี้ก็เป็นนั่งสิโอ้ยหนูอยากขึ้นมาลอง ฮะ
จะให้รางวัลนักร้องเหรอ
จะให้รางวัลนักร้องรางวัลนักร้องอยู่ไหนเนาะ
จับมือจับมือนักร้องไอ้จู
จับมือนะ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 จับมือจับมือโอ้ยขอเพลงอย่างเนาะครับ ขอเพลงอย่างครับ ขอเพลงอย่าง ไม่ห่างมหาเสน่ห์บอกไหมไทยนะ ตึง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  ปลื้มใจจังมาเจอ จำกัน มันนะอายุอะไรเดินทาง ดันเกยยังไงดันเวทียังไง มาฟังหมอลำบ่ให้มา
โอ้ยวัยรุ่นได้วัยรุ่นหน้าอันหน้าเวทีจะดัน เวทีแล้วเด้อนี่ ไม่ยกวะนี่ ดูค่ะแม่แม่ เอา
เอ๊ะ ขึ้นมาละขึ้นมาเลย มาใครร้องมาเลยมาเอา
อ่ะหนูจะขึ้นเวทีอ่ะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมาละ มาขึ้นมาเลยขึ้นมานี่มานี่ มามา มาลองมาเลย มา ลองเลย ตึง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  ตึงปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างมาจำตำตาหุ่นนั้นนาอายุอะไรบอกเกินสองทางนั้นเอา หัวลองขึ้นมาโอ้ให้รางวัลให้รางวัลหน่อยโอ้ยมึงมาขอขึ้นมาเองเลยเว้ย ขึ้นมาเองเลยนะ โอ้ยเอ้ยโอ้ยลูกไผ่น้อนี่ลูกไผ่น้อนี่ ลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใด ลูกผู้ใดนี่มากวนหน้าห้างเลยเด้อนี่ โอ้ยลูกผู้ใดนี่ขึ้นมาร้องเพลงร้องเพลงยังครับ ขอเพลงยังเนาะ ฮะ ขอเพลงยังครับ ขอเพลงยังล่ะค่ะ ฮะ ขอเพลงยัง ขอเพลงยังเนาะ ขอเพลงยัง เพลงกูหน้าเนาะ เพลงกูหน้าบ่ โอเคเนาะ เพลงกูหน้าโอเคโอเคเอาเพลงกูหน้าโอ้ย แต่ว่าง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 หนาห้างเลยว่างหนาห้างเลย ว่างเวทีไหมว่างเวทีไหมครับว่างเวทีไหมครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย ว่างเวทีไหมก่อนเนาะ ตึงตึง โอ้ยเดี๋ยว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 ลงก่อนเนาะขอเส้นลงก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ยลงก่อนเนาะเวทีนี่มันสำหรับอันนักร้องนะครับอันท่านผู้ชมอย่าเพิ่งขึ้นมาครับ โอเคครับครับโอเคครับ โอเคเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะอันนี้เดี๋ยว สิร้องเพลงยังก่อนครับ เดี๋ยววิทยารายการเนาะครับเนาะเดี๋ยวจัดให้เนาะครับเนาะโอเคเนาะโอเคโอ้ลงก่อนเนาะลงก่อน ลงก่อนเนาะโอ้ยห่านสิหัก ห่าน นักร้องไงโพด นักร้องไงโพด พี่น้องเอ้ยอ่ะมาขึ้นมาเลยอ่ะร้องเลยบาทนี่มาขึ้นมาเลย มาขึ้นมากันนี่ร้องมาขึ้นมาเลยเออขึ้นมาเลยขึ้นร้องมามาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอ่ะเพลงนึงเนาะเพลงปูนาเด้อ อ่ะปูนาคาเกตัวใหญ่จะไม่มีปัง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 เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไว้ขึ้นเต้นเลย อ่ะเต้นเลยตึงดะตึงตึงดะตึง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 กระจังบ่พอซ้ำนี่เออซ้ำนี่นะว่างให้สากอนลำบ่เป็นละมันสิเดือดร้อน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  โอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นักร้องเป็นลมอ้าว แดนเซอร์เป็นลมแล้ว
โอ้ย
โอ้ยแดนเซอร์เป็นลมเลย จู น้องจูแดนเซอร์เป็นลมลูก
โอ้ยนั่นน่ะโอ้ย น้องเมย์
โอ้ยดูดูดู โอ้ยโอ้ยแดนเซอร์เป็นลมแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
เอา
ยังเล่นยังเว้ยเล่นยังแนวนั้นเล่นยังแนวนั้นโอ้ย เล่นยังแนวนั้นโอ้ย โอ้ย บ่ได้เด้กันเลยนั่นเนี่ยโอ้ยเนาะ โอ้ยเล็กหน่อย เวทีน้ำเลยครับท่านผู้ชมครับ ขนาดนี้ เป็นการแสดงของน้องจูนะครับวันนี้โอ้โหจะขึ้นมานั่งด้วยแต่ขอเพลงอย่างเนาะโอ้ยขอเพลงอย่างเนาะครับเนาะ บ่ได้เด้กันนี่ขึ้นมาแนวนี้ทาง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 นั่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 งอ่านั่ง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  โอ้ยมึงมันนั่งนั่งเบิ้งหุ่นโอ้ย มึงนั่งเบิ้งหุ่นเบิ้งโตจากห้องนี่ขึ้นเวทีน่ะ
เบิ้งแดนเซอร์เขาเต้นนั้น
เบิ้งแดนเซอร์เต้นนั้น
โอ้ย
อ้าว music นั้น มาเบิ้งนี่วะนี่มานั่งเบิ้งนี่ไว้หนีไว้ ดูน้อย ดูขา มาถ้าไม่ดูก็ขึ้นมาร้องค่ะ ขึ้นมาร้องเร็วขึ้นมานี่เร็วมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานี่เร็วขึ้นมา ร้องเลยแล้วอ่ะ ร้องเพลงอะไรเอ่ยอ่ะหนูจะร้องเพลงอะไรเอ่ยอ่ะ หนูอยากใส่เสื้อผ้าเหรอ หนูจะใส่เสื้อผ้าไหม ก็จะใส่กระโปรง
พ่อจ๋าเต้นเร็วร้องให้หนูฟังเร็ว
เพลงอะไรคะ เพลงอะไรล่ะจู เพลงอะไรเหรอคะ
จะขึ้นไปเต้นเองแล้วเด้อ ดูค่ะ
เพลงอะไรดีเนาะ ร้องเพลงอะไรดีเนาะ